ที่เหมือนจะเป็นเรื่องเล็กๆแต่ว่าพอเกิดอุบัติเหตุแล้วมันใหญ่เช่นกันค่ะสี่แยกกำลังจะปรับปรุงเส้นทางปรากฏว่าสัญญาณไฟมันเกิดเขียวพร้อมกันทั้งหมด3ด้านมันก็เลยเกิดอุบัติเหตุรถชนกันกลางแยกชาวบ้านโทรแจ้งเจ้าหน้าที่แล้วนะคะให้แก้ไขไม่มีใครแก้กว่าเจ้าหน้าที่จะมากันนู่นเกิดอุบัติเหตุแล้วค่ะ
เหตุเกิดที่สี่แยกพ่อขุนลมศักดิ์ครับ เกิดเพราะไฟแดง ไฟเขียว ไฟเขียวพร้อมกัน3ทางนะครับ โทรแจ้งกันตั้งแต่ตี 2แล้วไม่มี หน่วยงานไหนออกมารับผิดชอบเลยครับ เนี่ย ทำให้เกิดเหตุ สี่ ไหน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  เรียบร้อยอีกแล้วอีกแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ย ออกแล้วไฟออกแล้ว เรียบร้อย โอ้ย
เฮ้ยนี่ชนกันต่อหน้าต่อตาเลยใช่ไหมเนี่ยอีกคันหนึ่งซ้อนกันมา
ใช่ ภาษาชาวบ้านบ้านๆนะเนอะเรียกพูดยังไม่ทันขาดคำ
ไหนไหนไหน
อุบัติเหตุที่ชนกันกรณีแรกมีคนเขาถือโทรศัพท์มือถืออัดคลิปไลฟ์สดไปแล้วก็บรรยายไปว่าเนี่ยสี่แยกไฟแดงตรงนี้ไฟสัญญาณจราจรมันเสียเพราะมันเขียวพร้อมกัน3ด้านรถเลยพุ่งมาชนกันพอถือมือถือถ่ายไลฟ์ไปไม่เท่าไหร่นั่นอีกหนึ่งเหตุการณ์ตามหลังมารถชนกันโครมอีกหนึ่งกรณีค่ะแยกตรงนี้คือแยกพ่อขุนผาเมืองนะคะอยู่ในอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเวลาประมาณสัก 3:00 นของเมื่อคืนที่ผ่านมาแล้วคนที่ถือมือถือไลฟ์สดก็คือคุณพี่ธวัชชัยเขาบอกว่าเขาเป็นพ่อค้ากำลังจะรอซื้อผักอยู่แต่สังเกตเห็นว่าเอ๊ะทำไมสัญญาณไฟจราจรมันแปลกๆไอ้ทางฝั่งมุ่งหน้าไปยังเมืองเพชรบูรณ์น่ะมันเป็นไฟแดงตลอดและกระพริบแบบนี้ตลอดเลยนะมันไม่เคยเขียวเลยแต่อีก3แยกที่เหลือ3ด้านที่เหลือมันจะกระพริบพร้อมกันทุกด้าน
อืม
ถ้าไม่เขียวตลอดก็เหลืองพร้อมกันไอ้แดงกับเหลืองพร้อมกันรถไม่ออกตัว
ไม่เท่าไหร่เออ
แต่ปัญหามันเกิดขึ้นตรงที่ว่าไฟเขียวมันพร้อมกัน3ทาง
ครับ
มันก็เลยเกิดอุบัติเหตุ2คู่แรกเนี่ยคือตอนนั้นรถมันไฟเขียวพร้อมกันก็เลยเกิดอุบัติเหตุรถ2คันไปชนกันก่อนแล้วก็เสียหลักไปชนรถข้างทางเสียหายรวม4ตอนนั้นน่ะตำรวจมาตรวจเหตุพี่พ่อค้าขายผักก็เลยไลฟ์สดบรรยายไปว่าเนี่ยที่มันเกิดอุบัติเหตุเพราะว่าสัญญาณไฟมันเสียพูดยังไม่ทันขาดคำโครมอีกรอบฟอร์จูเนอร์เข้ามาชนกับกระบะพี่ธวัชชัยก็เลยอยากจะฝากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องแก้ไขหน่อยผมเคยโทรไปแจ้งแล้วนะแกเอาเบอร์มือถือให้ดูเลยว่านี่ผมโทรไปหมดเลยนะ191สายด่วนจราจรสภ.หล่มสักไม่มีใครมามาอีกทีหนึ่งคือเกิดอุบัติเหตุถึงมาฟังเสียงหน่อยค่ะ
เห็นไฟตรงสี่แยกอ่ะ มันเป็นไฟเขียวสามทาง อีกทางหนึ่งอ่ะมันจะเป็นไฟแดงตลอดไม่มีกระพริบเลย
ครับ
เออ
อ๋อ
ราคานี้ ประมาณ ตี 3กว่าๆหรือตี 4นี่แหละ
ครับ
ที่ผมโทรไปแจ้งกันอ่ะ แจ้งบอกให้เขามาดูอ่ะ แต่มันก็ไม่มีใครออกมาดูไงโท
เออ
รหลายที่เลยนะ ทั้ง1669 191แล้วก็อะไรอีกหลายที่อ่ะ
ตำรวจทางหลวงอ๋อ
เออ
จนกระทั่งเกิดอุบัติเหตุ
จนกระทั่งประมาณ ตี 4เกือบตี 5มั้งประมาณนั้นน่ะ
ครับ
ที่เกิดเหตุอ่ะ ถึงมีคนออกมา
อ๋อ
ครั้งนี้ยังดีนะคะไม่มีใครบาดเจ็บไม่มีใครเสียชีวิตมีแค่รถเนี่ยจอดอยู่แล้วมันก็เสียหายแต่ครั้งต่อไปถ้าไม่มีใครมาแก้ไขสัญญาณไฟจราจรอาจจะเกิดอุบัติเหตุถึงขั้นมีคนเสียชีวิตก็ได้นะคะเพราะว่าทางร่วมทางแยกมีคนสัญจรไปมาตลอด
ครับ แล้วแบบนี้ต้องถามว่าใครรับผิดชอบ ทั้งเรื่องสัญญาณไฟจราจรจะเป็นทางหลวงไหมหรือการไฟฟ้าก็ต้องมาว่ากัน
ค่ะ มันไม่ควรจะเป็นสีเดียวกันทุกแยกไง
<laughs> เอาขยับไปดูที่สระบุรีกันหน่อยคุณผู้ชมครับอันนี้เขาบอกว่าเห็นแล้วล่ะว่ามอเตอร์ไซค์มาแล้วแต่ประเมินความเร็วไม่ถูกเพราะมันเป็นบิ๊กไบค์คุณผู้ชมฮะเก๋งกลับรถปั๊บชนมอเตอร์ไซค์เข้าเต็มๆแล้วลอยกระเด็นเลยลองดูภาพนี้นี่ฮะ พุ่งออกไปจะกลับรถไปอีกฝั่งนี่มอเตอร์ไซค์ชนอัดแล้วลอยกระเด็นจุดเกิดเหตุก็คือบริเวณถนนพหลโยธินฝั่งขาเข้าสระบุรีอยู่แถวแถวบริเวณหน้าร้านสุกี้นกน้อยอำเภอพระพุทธบาทนี่กล้องอีกมุมหนึ่งดูนั่นนะฮะแล้วคนขับรถเก๋งเนี่ยคือเป็นคุณตาแล้วอายุ
อุ้ย
74 คือแกก็ยืนยันนะบอกว่าเห็นแล้วล่ะกินข้าวกินสุกี้เสร็จปั๊บกำลังจะกลับบ้านเห็นว่ามอเตอร์ไซค์มาแล้วแต่อยู่ไกล ไม่รู้จริงๆประเมินไม่ถูกว่ามันเป็นบิ๊กไบค์แล้วมาเร็วเพราะรถที่เกิดเหตุคือบิ๊กไบค์ Z1000 นะฮะตัวแรงเลยแล้วยังดีที่ว่าคนขี่บาดเจ็บเล็กน้อยคือมีบริเวณแผลฉีกขาดที่คางกับที่แขนขวาแต่ว่าไม่ถึงขนาดอาการสาหัสตอนนี้รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วก็เป็นอุทาหรณ์ด้วย
ค่ะ
เรื่องของการประเมินนี่คืออาการของคนเจ็บดูนะฮะคนขี่มอเตอร์ไซค์ยังเป็นอะไรไม่มากแต่อย่างที่บอกไปคือตอนนี้บางทีเราขับรถเก๋งเห็นมอเตอร์ไซค์อยู่ไกลก็จริงแต่เราต้องประเมินความเร็วเขาด้วยเพราะอยู่ไกลแต่ถ้ามาเร็วมาแรงเป็นบิ๊กไบค์แบบนี้มันแวบเดียวมันมาถึงตัวแล้วอะ
ค่ะ โอ้ แล้วถนนมันลื่นด้วยนะคุณผู้ชมเพราะว่าฝนตกแล้วคุณพี่จะกลับรถฝั่งนู้นน่ะ
ครับ
จะตัดหน้าเขาเลยอีกหนึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนไม่ได้ตัดหน้าใครค่ะแต่ว่าขับจี้ตูดกันไปติดๆเลยพอมีจังหวะรถคันแรกเบี่ยงออกไปให้รถคันหลังที่มาด้วยความเร็วเบรกเข้าไม่ทันชนโครมเข้ากับรถอีกคันหนึ่งค่ะ
ได้เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมไปคิดนะว่ามันจะ ผัดยังไงวะ นั่นแหละ
เนี่ยค่ะขับจี้ตูดกันมาสักพักหนึ่งแล้วดูนะเดี๋ยวกระบะคันข้างหน้านี้เขาจะเปลี่ยนเลนไปอยู่ฝั่งซ้ายให้ พอเปลี่ยนเลนไปอยู่ฝั่งซ้ายให้ปั๊บหนึ่งพี่คันที่มีกล้องหน้ารถจะเปลี่ยนเลนก็ไม่ทันแล้วเพราะว่าขับจี้ตูดเข้ามาด้วยความเร็วพอไม่ทันแล้วยังไงอะโครมเข้าไปเต็มๆใส่รถอีกคันหนึ่งที่เขาก็ขับมาของเขาตามปกติเลย
โอ้ย
ทีมงานบอกว่าภาษาวัยรุ่นเขาเรียกวางนุก
อ๋อ
มันเหมือนบังเอาไว้
ครับ
บังเอาไว้ไม่ให้แซงไม่ให้คุณไปต่อได้แต่จังหวะพอเปลี่ยนเลนจะให้ไปมันก็ไปต่อไม่ได้จริงๆค่ะชนโครมเข้ากับรถคันข้างหน้าเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ถนนพระราม2ในช่วงจังหวัดสมุทรสงครามนะคะอำเภอเมืองเหตุการณ์นี้คนที่ไปชนเขาก็บาดเจ็บคนที่โดนชนท้ายก็เจ็บรถก็พังเช่นเดียวกันพี่คนที่โดนชนท้ายเป็นสองสามีภรรยาค่ะแกเล่าให้ฟังนะคะว่าคือตอนนั้นน่ะคาดเข็มขัดนิรภัยแต่ขนาดคาดนะหัวแตกซี่โครงหัก
อืม
ถ้าไม่คาดจะขนาดไหนอาจจะกระเด็นทะลุกระจกหน้ารถออกมาเลยก็ได้
มันแรง
ตอนนี้อยากจะให้คู่กรณีที่ชนท้ายมันรับผิดชอบได้ไหมเพราะว่ารถเขาต้องซ่อมหนักค่ารักษาพยาบาลเขาก็ออกเองแล้วถามว่าคนก่อเรื่องไปไหนที่ชนท้ายเขาหนักกว่าค่ะ
อ๋อ
สาหัสรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลบาดเจ็บหนักถึงขั้นยังสื่อสารไม่ได้
โอ้โฮ
ก็เลยยังไม่สามารถตกลงค่าเยียวยากันได้แต่คลิปนี้เอามาเตือนภัยก็แล้วกันนะคะคุณผู้ชมเอาไว้เป็นอุทาหรณ์ว่าบางทีเราขับรถ
อ้อ
เราอาจจะต้องรักษาระยะห่างจากคันข้างหน้าประมาณนึงอยู่แล้วนะขับจี้ตูดแบบนี้จะเบรกจะเปลี่ยนเลนยังไงมันกระทันหันเกินไปค่ะ
อืม และเนี่ยฮะก็ถึงบอกว่าเป็นอุทาหรณ์สายมุดสายจี้เนี่ยไปจี้เขาแล้ว คิดว่าน่าจะเข็ดนะถ้าปลอดภัยกลับมา ฝากติดตามข่าวเที่ยงอมรินทร์ทีวีทุกวันตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาเป็นต้นไปทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 ที่นี่ที่เดียวครับ